ศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่เห็นในสนามจริงนี่แค่น้ำจิ้มนะครับสนามซ้อมเขามีดีกว่านี้เยอะนะครับไม่เชื่อไปฟังจากปากพี่ไดกันได้นะครับและตำแหน่งที่พี่ไดชอบที่สุดนะครับไม่ใช่แบ็คขวานะครับแต่เป็นตำแหน่ง สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบอลไทยที่1ในใจนะครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ไดปิยพล ผานิชกุลนะครับดาวเตะสารพัดประโยชน์จากทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับจะเป็นอย่างไรเชิญชมกันได้เลยครับ คำถามแรกนะครับการได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเตะสารพัดประโยชน์นะครับที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวากลางรับหรือเซนเตอร์ก็เคยเล่นมาแล้วนะครับส่วนตัวพี่ไดรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ต้องลงไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับไม่ว่าตำแหน่งอะไรก็ ก่อนลงก็ ขอคำปรึกษากับโค้ชแล้วก็หาข้อมูลส่วนตัวด้วยว่าตำแหน่งที่โค้ชมอบหมายให้ต้องเล่นยังไง
แล้วตำแหน่งที่ชอบที่สุดอะครับเป็นตำแหน่งไหนครับ
ก็เป็นกลางครับกลางตัวไหนก็ได้รับก็ได้รุกก็ได้ box to box ก็ได้ holding ก็ได้แต่ชอบตรงกลางมากกว่าเพราะว่าอิสระมากกว่า
จากที่พี่เคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วก็หลายทีมทั้งเมืองทองเชียงรายจนมาถึงบุรีรัมย์นะครับพี่คิดว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์จนถึงทุกวันนี้ครับ
mentality ครับแบบเหมือนที่นี่แบบ จะ พูดคำว่าชนะทุกทุกทุกวันครับในการซ้อมต้องที่หนึ่งเท่านั้นต้องแชมป์เท่านั้นต้องชนะทุกครั้ง ฝังอยู่ในหัวว่า
ครับ
ต้องชนะอะไรเงี้ย อาจจะกดดันมากแต่ว่าก็ แลกมากับความสำเร็จครับ
ในฐานะรุ่นพี่ซีเนียร์ของทีมนะครับตัวพี่เองคิดยังไงกับดาวรุ่งของทีมในตอนนี้นะครับแล้วคิดว่าน้องๆคนไหนมีโอกาสต่อยอดไปในระดับต่างประเทศได้บ้างนะครับ
โอ้อันนี้ไปได้เกือบทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าจะไปตอนไหนแค่นั้น <laughs> ไปต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าทุกคน ถูกฝึก ที่เข้ามาอยู่ในนี้ก็ถูกฝึกทั้งวิธีคิดทั้ง วิธีการ ของฟุตบอลเลยครับก็คือถ้าไปต่างประเทศก็ น่าจะต่อยอดได้อีกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบงค์นะฮะแบงค์ผมว่ามองว่าแบบ เอาจริงก็อยากให้รีบไปเลย <laughs> ส่วนนั้นก็คือมีครบทุกอย่างครับเหมือนผมเล่นกับมุ้ยตอนช่วงพีคๆอะครับคือแบงค์มีหมดเลยแต่ตอนนี้ น้องอาจจะเด็กด้วยแล้วก็ยังไม่ได้แสดงอะไรที่ คนยังไม่เห็นนะแต่ผมเห็นในสนามซ้อมบ่อยมากคือ มันจะมีเหนือกว่าทั่วไปนิดนึงไม่นิดอะเยอะเลย
อยากนำประสบการณ์อะไรไปส่งต่อให้รุ่นน้องภายในทีมบ้างครับ
จริงๆพวกน้องๆมันประสบการณ์เยอะกว่าผมอีกนะ <laughs> ยิ่งใน ACL ยิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไปบ่อยผมส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ก็ไป คือส่วนใหญ่ผมจะย้ายออกตอนเขาไปพอดี
อืม
คืออย่างเชียงรายเขาได้แชมป์ปุ๊บมีโอกาสไป ACL ผมก็ย้ายออกมาพอดีอะไรเงี้ย
ครับ
นั่นแหละครับก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ ACL สักเท่าไหร่
ใน ACL ครับพี่คิดว่าทีมจากไทยควรปรับอะไรครับเมื่อต้องต่อกรกับทีมระดับแถวหน้าของเอเชีย
ก็ให้ฝึกเรื่องรายละเอียด คืออันนี้มันไม่เกี่ยวกับพรสวรรค์นะหมายถึงแบบบางคนอาจจะมีพรสวรรค์อาจจะเฮ้ยเลี้ยงดียิงดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ที่สุดแล้วพอมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอ่ะมันต้องมีรายละเอียดมากมากกว่านั้นก็คือการจัด body position การจัดระเบียบร่างกาย
ครับ
การ create space การ awareness ก็คือ awareness คือไม่ใช่เฉพาะ ตอนเกมรุกอะไรเงี้ยไม่ใช่เฉพาะตอนเราได้บอลตอนเราไม่มีบอลเราก็ต้อง
ครับการเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลนะ
ใช่แล้วก็
ครับ
การ vision อ่ะพวก vision อ่ะ
ครับ
awareness อ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นตัวรุกก็จะต้องมองไว้ก่อนคิดไว้ก่อนว่าเอ้ยบอลมาแล้วเราจะ
ครับ
ทำอะไรต่ออะไรเงี้ยคือต้องจินตนาการ ว่าบางคนคือพรสวรรค์แบบดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเจอ pressing เจออะไร
อืม
ก็ไปไม่รอดเพราะว่าไม่รู้วิธีสมมติยิงบอลดีหน้ากรอบเขตโทษเงี้ยจะเอาตัวเองไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษยังไง
ครับ อืม
ในขณะที่คู่ต่อสู้ไม่ให้ไปอ่ะก็คือเขาเตรียมตัวมาเพื่อ pressing มี pressing มีซ้อนอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าคนไม่มี vision อย่างเงี้ยยิงบอลดีแค่ไหนก็ไม่ได้ยิงแต่ถ้าคนมี vision เงี้ยอย่างแบงค์อย่างไรเงี้ย
ต้องมี step 2เผื่อสำรอง
เขามี vision ก็คือเขาจะคิดไว้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าบอลมามีตัวเข้าเขาจะทำอะไร
ครับ ครับ
เลี้ยงได้ก็เลี้ยง ถ้าไม่ได้ก็ให้ไปแล้วก็ วิ่งไปตัวเปล่า
วิ่งทำตามครับ
อะไรเงี้ยหรือว่าแทงจับได้แล้วก็แทงทะลุให้เพื่อนนะเพราะว่าคนเข้ามาสองสามคนแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ อย่างพวกเกมรับอะไรเงี้ยสกัดดียืนตำแหน่งดีแต่ว่า ไม่ได้มองคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไอ้พวกนี้ก็อยู่ใน หัวข้อก็ defense awareness
ครับ
สมมุติว่าเขาจะ cross อย่างเงี้ยเรามองแต่บอลแต่ว่าตัวประกบเราไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ทั้งที่เรายืนตำแหน่งตรงนั้นถูกแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้เคลื่อนไปที่อื่นก็ต้องตามนะ
ครับ
บอลไทยส่วนใหญ่จะเสียประตูลองไปดูทีมชาติเก่าๆก็ได้หรือว่า ก็เนี่ยเราไปดูเลยเวลา cross มาส่วนใหญ่จะโดนลูก cross เพราะว่าไม่ใช่เพราะตัวเล็ก แต่ว่าคือ ไม่มี defense awareness ก็คือ
ครับ
มองแต่บอลอะไม่ได้มองคู่ต่อสู้ว่าเขาไปไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ก็สำคัญเหมือนกันก็อยากให้ โค้ชอะไรเงี้ยก็ ควร
พัฒนาในส่วนนี้
จะใส่ใจตรงนี้
ครับ
มากมากขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าสอนให้แปบอลก็แปบอลอย่างเดียวแต่ว่า ก่อนที่จะแปบอลทำอะไรจัดระเบียบร่างกายยังไงอะไรเงี้ยครับคิด ก่อนที่จะรับบอลต้องคิดอะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าจับบอลมาแล้วค่อยคิดนะเงี้ยมันไม่ทันการจัดระเบียบร่างกายการอะไรเงี้ยคือ มันไม่ใช่แค่วิ่งไปรับบอลหรือว่าอะไร ง่ายๆนะจริงๆมันจะมีพวก back step สมมุติว่า เป็นกองกลางเงี้ย
ฮะ
ถ้าอยู่ต่ำไปก็เหมือน back step ทะลุลายมา ก็คือถอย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 มาเหมือนพวกอินเนสต้าพวกอะไรเงี้ยตอนแรก
ฮะ ฮะ
อาจจะเป็นอย่างนี้เขายืนตรงนี้หน้ากองกลางใช่ไหมถ้าใช้
ฮะ
back step ก็คือถอยมาตรงนี้ เพื่อนส่งมาให้มันก็จะกินได้4คนอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือมันก็อยู่ในการ
อืม
ยืนตำแหน่งแล้วก็การจัดระเบียบร่างกาย
ครับ
บางคนวิ่งวิ่งไม่มองบอลก็วิ่งขึ้นมาเฉยๆไม่เห็นบอลเพื่อนส่งให้ก็ไม่ได้ รุ่นใหม่คือมันมี YouTube มีอะไรลองไปหาก็ได้
ครับ
มันช่วยได้เยอะ บางครั้งโดน pressing ในพื้นที่แคบๆอะไรเงี้ย เรื่องพวกนี้มันจะช่วยได้
ครับ
พรสวรรค์แค่ไหนก็ไม่ได้ถ้าเกิด
ไม่มีพรแสวง
ไม่ใส่ใจรายละเอียด เพราะถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจรายละเอียด เราแปบอลแม่นแค่ไหน เรายิงบอลดีแค่ไหน เราเลี้ยงเก่งแค่ไหน ถ้าเราเจอ pressing เราก็ไปไม่เป็นแต่ถ้าเราเอารายละเอียดพวกนี้มาใช้
ฮะ
แน่นอนมันแกะได้แน่นอน มันจะแกะสั้นๆ แกะบอลออกจากตรงนั้นสวยๆได้แน่เลย
ครับ
ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ เพราะผมก็ สนใจเรื่
ครับเพราะว่าลูกพี่ด้วยใช่ไหม
องเด็ก <laughs> ใช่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 
ใช่
เพราะว่าวิ่งวิ่งวิ่งให้ตายก็ไม่เจอบอลถ้าเกิดเราไม่มี detail
ครับ
นะครับ เพราะพวกนี้ถ้าเราฝึกอะ โค้ชจะมาจากไหนก็ช่างเขาจะใช้งานนักเตะง่ายมากเลย
ฮะ
คือเขาไม่ต้องมาสอนใหม่อะ
อืม
แต่ถ้าเกิดโค้ชมาเก่งแค่ไหนต้องมาเริ่มใหม่มันก็ช้าอยู่ดี แต่ถ้าเกิดเด็กเด็กไทย
ฮะ มีเบสิกตั้งแต่เด็ก
เด็ก มีคำว่า basic นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจกันตอนนี้นะสำหรับผมนะผมก็ผ่านโค้ชมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
สิ่งที่เขาเน้นมันไม่ใช่การแบบ pass speed ก็คือต้องส่งบอลให้แรงอะไรเงี้ยอย่างเช่นการส่งอะ
ฮะ
จริง ๆ บ้านเราเน้นไอ้ speed บอลดิ pass speed ดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่จริงๆมันคือ
อืม
timing
ครับ
บางครั้งเราแบบขยับขยับแบบไม่พร้อมอะไรเงี้ย
ฮะ
แบบข้างบนสมมุติว่ากองหน้ายังไม่พร้อม แต่คนที่ส่งบอลอะ pass speed ไป เราตอนนั้นยังยืนตำแหน่งไม่ดีเลย
ฮะ
สู้อ่ะจ่ายไปแบบ เหมือนแบบไม่ถึงกับดีมากบางครั้งจับบอลได้ แต่ไอคนข้างบนยืนตำแหน่งดีแล้วเตะแป๊กไปยังบางครั้งยังหลุดเลยอะไรเงี้ย
ต้องไปด้วยกันแล้วก็จังหวะและเวลาในการส่ง
timing สำคัญกว่า pass speed
ครับ
timing สำคัญกว่า ซึ่งตอนนี้คือบ้านเรายังเข้าใจว่าเอ้ยมึงต้องส่งบอลเรื่อยๆแรงๆอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็ดีแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ สมมุติว่าข้างบนยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยมีตัวประกบอยู่สองคนเงี้ยมึง
อืม
pass speed แล้วมันโดนลุมแต่ถ้าส่งไปสมมติเตะแป๊กไปให้มัน
ครับ
คนเนี้ย แต่ว่าอีกมีอีกสามตัวที่คนเนี้ยเลือกได้
รออยู่ ฮะ
ก็อันนี้คือ timing
ฮะ
สมมติว่าส่งไปหน้าเป้าหน้าเป้าส่งไม่ดีหรอกกระเด้งไปปุ๊บแต่สะกิดให้ตรงนี้หลุดอะไรเงี้ย
ฮะ
แต่ถ้ามันยืนอยู่คนเดียว pass speed ไปปุ๊บเรียบร้อยนะเขามีสองคนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะฉะนั้น timing สำคัญกว่า pass speed
สุดท้ายมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆบุรีรัมย์ทุกคนไหมครับ
แชมป์มันแชมป์แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็บอกว่าเดี๋ยวอีก2ถ้วยจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยแบบ นักฟุตบอลทุกคนก็ตอนนี้ก็โฟกัสอยู่
ฮะ
ก็อยากตอบแทนแฟนบอลที่สนับสนุนมาตลอดทั้งฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฤดูกาลที่ผ่านๆมาด้วยคือ นักฟุตบอลทุกคนกำลังแบบโฟกัสแล้วก็แบบแข่งขันกันในสนามซ้อมอย่างจริงจังเพื่อที่จะทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับผมก็
เป้าหมาย triple แชมป์
ฝาก แน่นอนอยู่แล้วครับที่นี่ <laughs> ไปเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้
<laughs>
ครับผมก็ฝากทุกคนเชียร์นะครับแล้วก็ นักฟุตบอลทุกคนก็จะไม่
ทำให้ผิดหวัง
ก็เรียกอะไรไม่รู้ว่าจะผลมันจะออกมาไงแต่ว่านักฟุตบอลทุกคนจะทำให้สุดความสามารถที่สุดครับเต็มที่ที่สุดผลออกมาเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าและบอกได้เลยนะครับว่าคลิปหน้าก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับ กับบทสัมภาษณ์พี่นิวพีรดล ฉ่ำรัศมีครับ จะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ บอกได้เลยว่ามันแน่นอนครับ เนื่องด้วยพี่ไดนะครับ เป็นคนพูดไม่เก่งก็เลยอาจจะได้แค่เป็นคลิปเสียงมานะครับ แต่ EP หน้านะครับ เป็นคลิปสัมภาษณ์เต็มๆแน่นอน ติดตามชมได้เลยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับ